สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างโต้งโซลาร์เซลล์จังหวัดเลยนะครับ จากร้านโต้งเติ้ลจังหวัดเลยนะครับ วันนี้ผมมารีวิว สินค้าตัวปั๊มซัมเมอร์โซลาร์เซลล์ของยี่ห้อโจไดนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ หรือว่า หนึ่งจุดห้า แรงม้า หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับ ใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียว ใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น เป็นรุ่นรุ่นกล่องควบคุมสีแดง อ่ากล่องรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ กล่องควบคุมสีแดง ตัวปั๊มเป็นป้ายสีฟ้านะครับ ปั๊มเป็นป้ายสีฟ้า ตัวนี้ป้ายสีฟ้าหมายถึงใช้ใช้ปั๊มตัวนี้ได้กับกล่องควบคุม ไม่ว่าจะเป็นกล่องควบคุม ดี ซี หรือว่าเป็นกล่องควบคุม เอ ซี ดี ซี สวิตช์ก็ได้ อ่า เป็นป้ายสีฟ้า แต่ถ้าเป็นไฮบริด ไฮบริดจะเป็นป้ายสีเหลือง กล่องควบคุมเขาจะใหญ่ เอา ไว้แบบผสมไฟ อ่า เป็นกล่องไฮบริดผสมไฟ กล่องจะใหญ่กว่านี้เยอะ แผงควบคุมข้างหลังก็จะใหญ่นะครับ ตัวตัวนี้ก็ถือว่าเต็มดี ถือว่าเต็มดี แผ่นซิงค์ แผ่นซิงค์ข้างหลังก็เต็มดี ตัวนี้ ตัวนี้เป็น ดี ซี จะมี ดี ซี มี เอ ซี ดี ซี สวิตช์ มีไฮบริด ไฮบริดก็จะใหญ่เลย ผสมไฟได้ ส่วนตัวนี้ก็ ทำอะไรได้บ้างก็คือใช้แต่แผงโซลาร์เซลล์ได้ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ได้ตั้งแต่ สี่แผงถึงหกแผงนะครับ ตัวนี้ถ้าแผงสามร้อยสามสิบวัตต์ก็ใส่เต็ม max ได้หกแผงเลย แต่ถ้ามีแผงสี่ร้อยวัตต์ขึ้นไปก็ใช้สี่แผงก็น่าจะโอเค เพราะว่าผมก็ใส่ใส่แค่สี่ ใส่แค่สี่นะครับ แผงสี่ร้อยสิบวัตต์ผมใส่สี่แผง จบเลย หรือว่าแผงสามร้อยสี่สิบวัตต์ที่ผมไปติดให้ลูกค้า ผมก็ใช้แค่สี่แผง โพลีด้วย ก็น้ำก็เต็มเต็มท่อสองนิ้วเลย ตัวนี้สเปคปั๊มเป็น เป็นรุ่น สี่ แอล เอส ซี สิบ สิบ หมายถึงน้ำสิบคิวต่อชั่วโมง ไม่หย่อนเลยนะครับ ที่ศูนย์เมตรเนี่ยได้สิบคิว เจ็ดสิบห้า คือระยะหย่อนได้ลึกสุด เจ็ดสิบห้า เมตร ถ้าหย่อนไปที่ เจ็ดสิบห้า เมตร น้ำก็ไม่ออก น้ำก็ได้ศูนย์คิว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คือแรงดัน แรงดันจากแผงก็คือรับ รับได้ อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็จะพอเหมาะ พอเหมาะกับน้ำสิบคิว อ่า ส่วนตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ก็คือบ่งบ่งบอกว่าเป็นรุ่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ หรือ หนึ่งจุดห้า แรงม้า ตัวนี้รับไฟได้ตั้งแต่ เก้าสิบ โวลต์นะครับ สามแผง สามแผงก็ทำงานแล้วนะ สองแผง สามแผง ถึง สามร้อยสามสิบ โวลต์เลย อนุกรมล้วนๆนะครับ อนุกรมล้วน เอาแรงดันเยอะๆ เอาเลทออก สอง นิ้วนะครับ max heat เจ็ดสิบห้า power หนึ่งพันหนึ่งร้อย กระแส แปด แอมป์ max flow สิบ สิบ คิวต่อชั่วโมง ตัวนี้จะเหมาะสำหรับระยะหย่อนที่ สี่สิบ ลงไปนะครับ สี่สิบถึงหกสิบ ไม่เกินนี้ ที่จะเลือกใช้ปั๊มตัวนี้ ถ้าเกิน หกสิบ ไปแล้วเนี่ย จะเลือกให้ใช้เป็นรุ่น หนึ่งร้อย เมตร จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ T ตัว T จะอยู่ข้างหลัง ถ้าถ้าใครหย่อนเกิน หกสิบ ไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือสเปคเจ็ดสิบห้าแต่เราให้หย่อนไม่เกินแค่หกสิบ เท่านั้นตัวนี้เก้าใบพัดนะครับเก้าใบพัดดูดน้ำลึก ดูดน้ำลึกแต่ท่อออกสองนิ้ว ระยะไม่เกินหกสิบเมตรนะครับ ใช้ท่อสองนิ้วได้ หรือใครชอบน้ำที่แรงขึ้นกว่านี้ก็ ลดท่ออ่าแนะนำให้ลดท่อเป็นนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งขึ้นมา โอเค ส่วนตัว ตัวนี้ ก็ไม่มีตะแกรงนะครับรุ่นนี้ตะแกรงเขาจะอยู่ตรงนี้ นี่ตะแกรงเขาจะอยู่ตรงนี้ นี่ ตะแกรงกองหินไม่ให้หินเข้าไปเพราะตัวนี้เป็นกระบอก กระบอกของใบพัดนะครับนี่กระบอกของใบพัดทั้งหมดเลย เป็นกระบอก ส่วนสายไฟติดปั๊ม สายไฟติดปั๊มนะครับนี่ เก็บงานแบบนี้นะ นี่ สายไฟติดปั๊มนะครับ ผมแกะออกก่อน นี่ ช่องเก็บสายไฟ ตัวนี้เป็นสายทองแดง สาย วี ซี ที นะครับเบอร์ สองจุดห้า นะตัวนี้จากบริษัทเนี่ยติดปั๊มไปสามสิบเมตร ตัวนี้ติดปั๊มไปสามสิบเมตรนะครับ ลักษณะรูปทรงก็เท่านี้เลย สูงสูงก็ประมาณเกือบ เอ่อน่าจะ หกสิบเจ็ดสิบ เซนได้นะตัวนี้ ผมไม่ได้วัดเหมือนกัน ในเซตนี้ก็จะมีมีปั๊ม มีสายไฟปั๊มที่ว่ามาจากโรงงานเลยสามสิบเมตรแล้วก็มีกล่องควบคุม แล้วก็มีอุปกรณ์ อุปกรณ์พวก ลูกลอยนะครับลูกลอยเอาไว้ใส่แท้งแล้วก็ไขควง น็อต ยึดต่างๆแล้วก็ เทปพันสายเทปละลาย เผื่อเผื่อใครที่ลงปั๊มสี่สิบเมตรก็ต้องต่อเพิ่ม ต่อเพิ่ม ส่วนกล่องควบคุมก็ มาในรูปลักษณ์เหมือนเดิมแค่แค่จะเป็นสีไฟสีฟ้าไฟสีฟ้านะครับตรงนี้ไฟสีฟ้าแล้วก็กล่องสีแดง แล้วก็ จุดต่อทุกอย่างเหมือนเดิมซิงค์เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างรับประกันสองปีเหมือนเดิม ทั้งทั้งกล่องควบคุมแล้วก็ปั๊มนะครับที่รับประกันสองปี ทุกกรณีทุกเงื่อนไขนะครับยกเว้น ยกเว้นแค่โดนทุบพังแตกหักเสียหายแค่นั้นนอกนั้นโจไดรับประกันให้หมด โอเค ตัวนี้เป็นใบพัดเขาเรียกใบพัดพลาสติกนะครับพลาสติก ใบพัดพลาสติกนะครับตัวนี้เป็นวาล์วกันกลับน้ำ ไม่ต้องเอาออกนะครับห้ามเอาออกอ่า โอเค ก็วันนี้มารีวิวให้ชมเกี่ยวกับปั๊มรุ่น หนึ่งจุดห้า แรงของโจไดนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามา อขอเป็น add ไลน์นะครับ add ไลน์เบอร์โทรผมนี่แหละเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ สี่ ห้า สอง เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านล่างเนาะ add ไลน์นะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อสั่งซื้อ โอเคเดี๋ยวแจ้งราคาไว้ใต้ใต้โพสต์นะครับ วันนี้ก็ขอตัว จบคลิปรีวิวปั๊มโจได หนึ่งจุดห้า แรง ใช้แผงโซลาร์เซลล์ สี่ถึงหก แผง วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ